มาดูอีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของบัตรเหมือนกันนะครับล่าสุดนะครับท่านอนุชัยบุรพชัยศรีเนี่ยท่านก็ออกมาบอกให้ฟังว่าในเรื่องของโครงการรอบใหม่ที่คุณต้นบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงการคลังเนี่ยก็พิจารณาเพิ่มเติมนะ
ครับ
ว่าจะมีเรียกว่าสวัสดิการต่างๆเนี่ยเพิ่มหรือเงินวงเงินอะไรพวกนี้อาจจะมีการเพิ่มเข้ามาแต่เท่าไหร่อันนี้ยังยังยังไม่แน่ใจนะเพราะมันขึ้นอยู่ที่งบประมาณ
อ่า อ่า
แต่ทิศทางค่อนข้างดี
คือจะมีการเพิ่มสิทธิ์
ใช่ใช่เพิ่มสิทธิ์
ให้ช่วยเหลือประชาชนได้ได้มากยิ่งขึ้นโอ้อันนี้แจ๋วเลย
มากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งในเรื่องของวงเงินต่างๆในการใช้แต่อย่างที่บอกมันมีเงื่อนไขเพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้งบประมาณ
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันต้องไปดูก่อนว่าไอ้ยอดคนที่ผ่านนี่มันเท่าไหร่
ครับ
แล้วการที่จะเอามาใช้เนี่ย
อืม
สวัสดิการต่างๆเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่มันก็ต้องอยู่ในวงเงินที่มันพอดีพอดี
ครับ ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขาตั้งงบไว้ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านบาท
ครับ
สำหรับดูแลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ
อือฮึ
แล้วก็ในช่วงโอกาสพิเศษต่างๆ
อ่า
ก็มีการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม
ใช่เติมอัดเข้าอีก
เติมเงินพิเศษนะคือปีหนึ่งเนี่ยก็ใช้ผมว่าหลายหมื่นล้านบาท
อืม ใช่
ก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อย
อืม
แต่ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เนี่ยก็มีการของงบประมาณเพิ่มเติม
ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างที่คุณอ๊อฟบอกต้องดูว่าคนผ่านเกณฑ์มีกี่คน
ใช่
แล้วงบประมาณมีเท่าไหร่
อือฮึ
การจัดสรรสิทธิประโยชน์แต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องให้มันสอดคล้องกับงบประมาณที่มีอยู่
ครับ ถูกต้อง
แต่ว่าที่ยืนพื้นชัดเจนแน่นอนก็คือวงเงินซื้อของ
อ่าฮะ
วงเงินค่าเดินทาง
อืม
วงเงินช่วยเหลือค่าสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ย
อือฮึ
อันเนี้ยมีแน่นอน
มีแน่นอน
แต่ว่าจะมีเพิ่มเติมหรือว่าจะมีอะไรพิเศษนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันแต่ท่านโฆษกยืนยันแล้วว่าเตรียมของงบประมาณเพิ่มเติมแล้ว
อืม ใช่นะครับ
ก็น่าจะน่าจะมีมากขึ้น
อ่ะก็หวังว่าให้ให้ให้อำนวยความสะดวกพี่ๆน้องๆอ่ะเอาให้เต็มที่แล้วกัน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะได้เรียกว่าดำรงชีวิตได้อยู่แบบไม่ไม่ลำบากมากอ่ะนะแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้ด้วยตัวเองได้เพิ่มเติมไปด้วยก็ต้องช่วยๆกันไป
ครับ ครับ เพราะว่าถ้าไปดูตอนลงทะเบียนเขาจะมีบอกนะว่าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
อือฮึ ครับ ใช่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 
อ่า อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือเพิ่มเติมอะไร
อือฮะ
ข้อมูลตรงเนี้ยที่ท่านลงทะเบียนมาเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลเพราะว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันไงอย่างอ่าอ่าคุณอ๊อฟอาจจะอยากให้ช่วยเหลือในเรื่องของเงินทุนประกอบอาชีพ
อือฮึ ถูก อ่า
อ่าอย่างผมอาจจะให้ช่วยเหลือของเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอ่าหรือว่าคุณโอ๊ตอาจจะอยากให้ช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สิน
อืม อืม
ก็จะอาจจะมีการจัดจัดกลุ่ม
ใช่จัดหมวดหมู่อีกทีหนึ่ง
อ่าว่า
อือฮึ
ก็จัดสรรให้แต่ละคนเนี่ยอาจจะได้รับความช่วยเหลือที่ตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้น
ใช่ผลพวงผลประโยชน์ก็ทุกท่านนะครับแน่นอนได้ประโยชน์เต็มๆอยู่แล้ว
ครับใช่ก็ยังไงก็มาลุ้นกันเนาะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ
ครับผม อ้าวเราสองคนเอาใจช่วย <laughs>
ครับ